อยากไปเที่ยวสวรรค์ในนี้อยากไปเที่ยวนรก แล้วคิดว่าลุงสอนได้ไหม
ได้
ฮะเชื่อมั่นกี่เปอร์เซ็นต์
100
100% คิดว่า อันนี้อ่ะเชื่อมั่นลุงไหม คิดว่าลุงสอนได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วตะกี้เราคิดว่าเราไปมันตะกี้เราหลับตาไปเนี่ยเราคิดว่ายากหรือง่าย
ง่าย
ง่ายเนี่ยคนอื่นเขาว่ายากนะบางคนเขาฝึกทั้งชาติเลยนะมีคนไลน์เข้ามาบอกว่าเขาเนี่ยฝึกทั้งชาติเลยเขายังไม่สามารถถอดจิตได้เลยแต่หนูว่าฝึกตะกี้เนี่ยกี่นาทีนะ
มัน3 นาทีค่ะ
เนี่ย
10
10 นาทีนะ10 นาทีถอดจิตได้เลย แล้วหนูว่าง่ายไหมง่ายหรือยากตะกี้ถอดจิตอ่ะ ฮะ
ค่ะ
ง่ายใช่ไหมยืนยันหน่อย10 นาทีเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยววันละวัน นะเดี๋ยวไปอีกรอบนึงนะครับโอเคใครเห็นน้ำแข็งหลอดอยู่กลางท้องยัง ใครเห็นน้ำแข็งหลอดไหม เห็นหลับตาดูดิ ฮะเหลือลุงนับ1 ถึง 10ไผ่ทำให้น้ำแข็งหลอดสว่างเท่าดวงอาทิตย์เที่ยงวันนะ ฮะ
ค่ะ
ตั้งใจดูหลับตาดูดิ
ไม่รู้
ไม่ดูแล้วใช่ไหมงั้นให้พี่คนเดียวดู พี่ฟ้าใช่ไหมตอนนี้พี่ฟ้าเห็นน้ำแข็งหลอดสว่างเท่าดวงอาทิตย์เที่ยงวันกี่ดวงเฮ้ยหนูอย่าไปถูกตัวอย่าไปถูกพี่ฟ้า หนูอย่าไปถูกตัวเขาโอเค ฟ้าเห็นน้ำแข็งหลอดสว่างเท่าดวงอาทิตย์เที่ยงวันกี่ดวง
10 ดวง
เนี่ยแล้ว20 ดวงได้ไหม
น่าจะได้
ตั้งใจดู ฮะ
น่าจะได้
โอเคดูไป ฟ้าใหญ่ขึ้นยังเอ้ยสว่างเท่าดวงอาทิตย์เที่ยงวันกี่ดวง
20 ดวงค่ะ
20 ดวงใหญ่แค่ไหน
เอา
ใหญ่กว่าภูเขาหรือเล็กกว่าภูเขา
ใหญ่กว่าภูเขาค่ะ
อันนี้แล้วไผ่อะไผ่เห็นน้ำแข็งยัง เออไผ่ทำตามไปเดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวสวรรค์โอเคเดี๋ยวไปพิธีที่2เลยนะไผ่หลับตาดูไผ่หลับตาเดี๋ยวจะไปขั้นที่2แล้วโอเค ฟ้าเห็นพระพุทธเจ้ายัง
เห็นแล้วค่ะ
พูดดังๆ
เห็นแล้วค่ะ
พระเจ้าสว่างเท่าดวงอาทิตย์เที่ยงวันกี่ดวง
40 ดวงค่ะ
ฮะ 10เท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไร
10 ดวง
แล้วพระเจ้าใหญ่แค่ไหน
ใหญ่ ใหญ่มากๆค่ะ
ใหญ่มากไหมเห็นชัดไหม
ชัดค่ะ
หนูรู้สึกว่าพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ไหม
ศักดิ์สิทธิ์
หนูกราบพระเจ้าขอพร3 ข้อนะ ข้อแรกขออะไรดี ขอให้เรียนเก่ง
เรื่อง
อนาคตดีนะ อนาคตดีร่ำรวยนะ ข้อที่2ขออะไรดี ขอให้พ่อแม่ครอบครัวดีนะใช่ปะให้ เอาบุญให้ลุงด้วยนะ แล้วข้อที่3ขออะไรดี
ขอให้ลุงมีขอให้ลุง
ฮะ ก็โอเคก็ขอให้โควิดไปไกลๆเรานะดีปะ
<laughs> ดีค่ะ
โอเคเห็นชัดใช่ไหม
ชัดค่ะ
ลองกราบพระเจ้าดิลองขอเห็นโลกได้ไหม เดี๋ยวดูตั้งใจหนูน้อยอย่ากลางหนูน้อยกลางอย่ากวนขอพระเจ้าเห็นโลกเดี๋ยวจะให้ ลองให้ไปจะให้ไปเที่ยวขั้วโลกเหนือก่อน ฟ้าเห็นขั้วโลกเหนือได้ไหม
ได้ค่ะ
เนี่ยได้เหรอแล้วหนูขอพระเจ้าไปเที่ยวขั้วโลกเหนือได้ป่ะ ขั้วโลกเหนือมันจะมีแต่น้ำแข็งกับหิมะนะลองไปดูดิ หนูไปเล่นก่อนหนูผู้ชายไปเล่นก่อน เดี๋ยวจะได้สอนวิชาถอดจิตแล้วเนี่ย ฟ้าขอพระเจ้าไปได้ไหมเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5นะดูว่าหนูไปหาไปขั้วโลกเหนือได้ไหม1 2 3 4 5ฟ้าเห็นขั้วโลกเหนือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นอะไรที่ขั้วโลกเหนือบอกมาดิ
มีภูเขา
ฮะ
มีหิมะม
หิมะ
ี
ลองหายใจได้ไหมหายใจได้ไหม
ได้ค่ะ
เย็นไหมที่นู่น
เย็นค่ะ
เนี่ยดูไปเรื่อยๆดูไปกว่าจนกว่าจะเห็นหมีขาวนะ ฮะ ฟ้าเห็นหมีขาวยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นหมีขาวกี่ตัว
สองตัวค่ะ
เนี่ยตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะ
เห็นชัดปะ
ชัดค่ะ
หนูเข้าไปกอดมันดิ นะ แล้วไผ่หลับตาต่อไผ่เห็นขั้วโลกเหนือยัง
ค่ะ
ฮะแล้วเห็นหมีขาวยัง
ค่ะ ยังค่ะ
เนี่ยถ้าเห็นแล้วรีบไปขี่คอมันเลย
ค่ะ
แล้วหนูกอดมันยัง
ยังค่ะ
ไม่ฟ้าเห็นกอดมันยัง
เห็นแล้วค่ะ
นี่เป็นการกอดหมีขาวครั้งแรกไหม
ค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
และเป็นการเห็นหมีขาวครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ
รู้สึกนะรู้สึกขนมันไหมขนมันนุ่มไหม
ขนมันนุ่มค่ะ
แน่แล้วรู้สึกความเย็นไหม
ค่ะ
เหมือนหนูได้ไปเที่ยวขั้วโลกเหนือยัง
ค่ะ
เหมือนไปเที่ยวไหมเนี่ย
หนูไปเที่ยวค่ะ
เนี่ยหนูกล้าขี่คอมันไหม
โอ้ยค่ะ
ดูขี่คอมันเลยมันกัดหนูไม่ได้หรอกหนูขี่คอแล้วแยกเขี้ยวมันดูดิดูว่าเขี้ยวมันเยอะไหม ต้องกล้าหน่อยฝึกความกล้าหน่อยพวกเด็กๆมาเล่นกัน ช่างมันใครเล่นก็เล่นเราก็สอนสมาธิเราไป ฮะหนูขี่คอยัง
มีคอแล้วค่ะ
ขี่คอแล้วเป็นไงหนูได้ประสบการณ์ถอดจิตยัง
ถอดแล้วค่ะ
เนี่ยแล้วหนูอยากไปหาใครแบ็คพิงไหม
<laughs>
ฮะอ้าวลองดูดิหนูว่าหนูขอผู้เจ้าไปหาแบ็คพิงได้ไหม ไม่เป็นไร ถ่ายอยู่เด็กๆสนใจวิชาถอดจิตเหรอ นี่เขาฝึกวิชาอยู่ เดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5นะจะไปหาใคร
ไปแล้ว
ตกลงอยากไปหาแบ็คพิงไหม
อยากค่ะ
โอเคเดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5นะดูว่าหนูไปหาได้ไหม1 2 3 4 5อ่ะ มีใคร ไปหาแบ็คพิงได้บ้างยกมือขึ้น
หนู
ยกแล้วเหรอ ฟ้ายกแล้วแล้วไผ่อ่ะตกลงไปถึงไหม ไผ่ไปได้ไหมเนี่ยแบ็คพิงอ่ะ แล้วฟ้าเห็นอะไรในแบ็คพิง
เห็นลิซ่า
เฮ้ยอย่ามากวนไปไกลๆอย่ามากวน
เจนนี่
โอเคเห็นอะไรนะ
ลิซ่าแบล็คพิงค์
เห็นลิซ่าเห็นชัดไหม
ชัดค่ะ
ลิซ่าเอาแค่ลิซ่าคนเดียวแต่งชุดสีอะไรเสื้อสีอะไรกางเกงสีอะไร
สี ขาว
ฮะ
สีขาว
กางเกงสีอะไร
สีชมพู
เนี่ยเห็นชัดไหม
ชัดค่ะ
แล้วหนู กล้าเข้าไปกอดเขาไหม
ได้
ลองไปกอดดูโอกาสเดียวในชีวิตนะ อ่ะตกลงได้กอดเขายัง
ได้แล้วค่ะ
เนี่ยแล้วเขากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงแล้วเราขึ้นไปกอดเขาเขาตกใจไหมหรือเขาไม่เห็นเรา
อืม
บรรยากาศเป็นยังไงเขาเห็นเราไม่เห็นเรา
ไม่เห็น ไม่เห็น เขาไม่เห็นแล้ว
ฮะ
เขาไม่เห็นแล้ว
เขาเห็นไม่เห็น ไม่เห็นแล้วหนูไปกอดเขานี่แล้วหนูเห็นมองไปรอบๆที่หนูเห็นแฟนเพลงเขาไหม เห็นเขาร้องในสตูดิโอหรือเขาร้องในคอนเสิร์ต
ในคอนเสิร์ตค่ะ
เนี่ยเอาหนูก็เห็นแฟนเขาเยอะดิ เยอะไหม
เยอะค่ะ
วันนี้บรรยากาศดีป่ะ
ดีค่ะ
แล้วเห็นคนอื่นไหม
เห็นค่ะ
อยากกอดใครอีก
เจนนี่
เจนนี่ไปกอดเขาเลยเขาเต้นเต้นอ้าวแล้วเขาเต้นเต้นเราไปกอดเขาได้ไงอ่ะเขาไม่เขาก็ยังเต้นของปกติของเขาอยู่ใช่ปะ ใช่ปะ เพราะว่า คล้ายๆเขาถูกตัวเรานี่เขาวูบเลยไหมหมายถึงว่าเขาสมมติเขาเหวี่ยงแขนมาเจอเราเนี่ย ก็คือเขาผ่านตัวเราได้เลยใช่ปะ ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เพราะเราเป็นแค่เงาไงใช่ไหม ตอนนี้เราเป็นเงาเข้าใจเรื่องวิญญาณอย่างตอนนี้
เข้าใจแล้วค่ะ
ลองหลับตาดูไม่เป็นเอาบุญให้เขาแล้วกันนะ เอ้ยตอนนี้เห็นชัดไหมเนี่ย
ชัดค่ะ
มีความสุขไหม
ความสุขค่ะ
เนี่ยแล้วได้กลิ่นอะไรเขาไหมว่าเขาใช้น้ำหอมอะไรได้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าได้ประสบการณ์ดียัง
เบียร์
เห็นชัดไหม
ชัด
อันนี้พูดจริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
ไข่จริงไหม
จริงค่ะ
จริงไข่ไปเห็นเขาไหม
ค่ะ
แล้วเห็นพี่ฟ้าอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
หนูเห็นพี่ฟ้าด้วยเหรออ้าวแสดงว่าหนูก็จับมือกันได้ดิหนูเป็นวิญญาณหนูลองไปจับมือกันดิ
ค่ะ
เชื่อไหมว่าถ้าเวลาหนูไปเที่ยวสวรรค์นี่หนูก็จับมือกันเที่ยวสวรรค์ได้นะ
อุ้ย
เข้าใจใช่ไหม เห็นชัดไหม
ชัด
อีกข้อหนึ่งก่อนลืมตาขึ้นหนูขอผู้เจ้าเรียกเทวดานางฟ้าก็ได้มาหาหนูหน่อยนางฟ้าที่รู้จักหนูอ่ะหนูจะได้รู้จักหนูจะได้รู้ว่ามีนางฟ้าจริงอ่ะ เดี๋ยวลุงนับ1 ถึง 5นะดูว่าใครจะเรียกนางฟ้ามาหาได้นะ1 2 3 4 5อ่ะใครเรียกนางฟ้ามาได้ยกมือขึ้น เนี่ย เนี่ยน้องฟ้ามีนางฟ้าแล้วใช่ไหมไผ่มีไหม
ค่ะ
นางฟ้าแต่งชุดยังไงนางฟ้า
สีขาว
สีขาวสวยไหม
สวย
เทียบสวยเทียบกับแบ็คเทียบกับลิซ่าใครสวยกันเทียบกับเจนนี่ใครสวยกันนางฟ้า นางฟ้ากับเจนนี่กับลิซ่าใครสวยกัน
นางฟ้าค่ะ
เนี่ย เนี่ยเห็นชัดป่ะ
ชัดค่ะ
แล้วไผ่ล่ะเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยพี่เขาแต่งชุดสีขาวเหรอเขาแต่งยังไงไม่เป็นไรอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะแค่นั้นเอง หนูเอาบุญให้พี่นางฟ้าหน่อยบอกให้พี่นางฟ้าดูแลหนูดีๆนะ ใช่ป่ะตะกี้หนูกอดลิซ่าได้แล้วหนูลองไปกอดนางฟ้าดิหนูกอดได้ไหม
ได้ค่ะ
กอดได้ไหม
ได้ค่ะ
เนี่ยผิวเขาสวยกว่าไหม
สวยกว่าค่ะ
เฮ้ยนางฟ้าก็สวยกว่าคนทุกคนใช่ไหม ตกลงยืนยันที่หนูได้เห็นนางฟ้ายัง
ได้ละ
เห็นชัดไหม
ชัดค่ะ
เอาบุญให้เขาแล้วใช่ป่ะ หนูค่อยๆลืมตาขึ้น นะ เป็นไงตกลงเฮ้ยไผ่ตกลงได้ไปหาไหม ไผ่รู้สึกยังไง
ค่ะ
ดีป่ะ
ดีค่ะ
แล้วฟ้าเรารู้สึกยังไงดีไหม
ดีค่ะ
ไม่มีความสุขไหมเนี่ย
ความสุขมี
แล้วมีความ รู้สึกว่าฝันเป็นจริงไหม
จริงค่ะ
พวกเด็กๆส่วนใหญ่ชอบลิซ่าไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะแต่ลิซ่าว่าสวยแล้วเจอนางฟ้าเป็นไงสวยกว่าอีกเหรอ
สวยกว่าค่ะ
แต่ว่าถ้าวันหน้าไปเที่ยวสวรรค์นี่คิดว่าจะเจอคนสวยๆเยอะไหม
สวยเยอะ
ตอนนี้หนูเชื่อเรื่องสวรรค์ยัง
เชื่อแล้วค่ะ
เชื่อเรื่องสวรรค์ยัง
ค่ะ
โตขึ้นเป็นเด็กเก่งและดีนะเข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจไหมแล้วอยากจะฝากบอกผู้ชมยังไง ลุงขอไปลงหน่อยนะเป็นช่องลุงเกี่ยวกับเด็กนั่งสมาธิ
ค่ะ
หนูอยากจะฝาก คนที่เขาดูคลิปยังไง หนูเห็นจริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
ฮะจริงกี่เปอร์เซ็นต์
จริง 100ค่ะ
100ไม่โกหกกันใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยประสบการณ์อัศจรรย์ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเพราะว่ามีคนก็อยากให้ลุงไปสอนที่โรงเรียนเด็กจะเข้าถึงธรรมเยอะหนูคิดว่า ดีไหมสมาธิแบบนี้ดีไหม
ดีค่ะ
ถ้าเวลาหนูเป็นที่โรงเรียนหนูก็หลับตาดูน้ำแข็งให้สว่างนะแค่นี้เดี๋ยวแต่หนูไอ้ข้อหนึ่งหนูห้ามไปเที่ยวเองนะ ให้ลุงอยู่นะถ้าวันไหนอยากเจอลุงแล้วอยากไปเที่ยวไหนก็บอกลุงแล้วกันอยากไปเที่ยวไหนเดี๋ยวลุงสอนให้แต่หนูอย่าไปเองนะ รับปากก่อนแล้วนะ
ค่ะ
เห็นจริงใช่ไหม
จริงค่ะ
โอเคสาธุนะ